You know I'm gonna get.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ
และเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออัปเดตกันหน่อยนะครับผมทาง Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นอัปเดตนะครับผมใครเคยเติมแล้วเนี่ยเติมอีกได้ใหม่นะครับผมเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้ UC แบบจุใจมากเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็คิมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นั่นแหละ แล้วก็ตามปกคลิปเลยนะ เดี๋ยวคิมจะมาเปิด RP ซีซั่น15ป่ะ ใช่ซีซั่น15 นะครับผม ก็ซีซั่น14 คิมก็100ไปแล้วซีซั่น15 ก็จะจัด100เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ 9,300 UC นะครับ แล้วก็ก่อนที่คิมจะเปิดนะครับ ใครที่อยากเติม RP นะครับผมคิมแนะนำไปเติม Richman Shop ได้เลยนะครับผมมีโปรนะครับเลเวล1ก็คือแบบ คือเลเวล1เนี่ย349 บาทได้ 770 UC คือเปิดแค่เลเวล1นะ แล้วก็ไปเก็บแต้มไปเก็บภารกิจเอาเองนะครับผม แล้วก็มีขั้นที่ 2 คือ 819 บาทนะครับ ได้เลเวล 25 เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเลเวล100 เลยก็คือแบบไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยก็คือแบบยัด UC ทีเดียวเลเวล100 เลยนะฮะ3,465 บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็น ID นอกก็ประมาณ 3999 นะเลขสวยนะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปดู RP ก่อนเลยนะครับว่าเขามีอะไรเข้ามาให้เราใหม่มั่งนะครับผมซีซั่นนี้ก็ออกจะเป็นโทนของ นินจาหรือเปล่า ปกติจะเลื่อนดูอย่างนี้ใช่ไหมว่าแบบมีอะไรมั่ง แต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องเลื่อนดูแหละ เดี๋ยว เข้าใหม่โอเค กดดูตรงซ้ายมือสุดเลยนะครับ เห็นป่ะแบบตัวอย่างรางวัลใหญ่กดปุ๊บก็เห็นเลยว่ามีอะไรมั่งแบบมันดูง่ายขึ้นอะ มานับดูก่อนว่ามันมีกี่ชุด 1 2 3 4 5 6 หูได้7ชุดเลยนะทุกคน นี่มีชุดนินจา คิมว่านะซีซั่น15เนี่ยแอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่จีจาแต่มันไม่เด่น แต่ว่าเขาสร้างมาแบบนี้คือแบบว่าอาจจะแบบให้เราแบบพรางตัวแบบให้ศัตรูมองเห็นยากอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เด่นมาก มันมีเด่นแค่บางชุดนะ อันนี้ก็สวยดีนะสีเหลือง ชุดนี้เป็นชุดเกาะเฮ้ยอย่างสวย อันนี้ก็เป็นชุดดักๆหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยมันมีแบบคือแบบมีชุดเยอะมากๆเลยอะ จุดเด่นของมันก็คือตรงเนี้ยแล้วก็มี AK ลาย skin เหมือนนินจาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ โอเคก่อนอื่นเลยเราไป ไม่ ดูยังไม่หมด อันนี้คือหมวกนะครับ ก็เป็นสไตล์นินจา แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋าสวยนะ แต่ว่ามันดูใบเล็กไปหน่อย <laughs> เอาไว้แบบงูแล้วก็แบบกระเป๋าไม่โผล่อย่างงี้ปะ มีรถด้วย โอเค เดี๋ยวใส่ไปทีละชุดเลย นี่ก็ประมาณนี้ ชุดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเซตของมันเลยนะ ชุดต่อไป สวย อันนี้ชุดเหลือง เห็นไหมแล้ว อันนี้ก็ชุดขาว เนี่ยชุดเนี้ยเหมือน เป็นแม่ทัพเลยอะ <laughs> หอมเหมือนเป็นแม่ทัพเลยอะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ในการพรางตัวนะฮะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ จริงๆ ไป เราไปอัพเลยดีกว่า 1,800 จัดไป เปิดแล้ว เปิดแล้ว ปกติมันแค่เวล25นะ แต่ว่าคิมน่าจะไปเล่นมาแล้ว แล้วมันได้มา2ก็เป็นไอ้นี่ อะไรอะ รับ เอาเป็น UC ดีกว่า นี่ เฮ้ย มีทอมสันด้วย มีระเบิดควัน ได้กระเป๋า มีกรอบด้วย อันนี้ให้เราเลือกเหรอ อ๋อ นี่คือรับแล้ว อ๋อ โอเค มี3ชุด สวยพี่สวย แล้วก็ เราจะมาเพิ่มระดับกันนะครับผม ใช้เท่าไหร่ 7,215 UC เอ้ย เหลือๆ เหลือๆ มีให้เปิดกล่องอยู่ เหลือ UC ให้เปิดกล่องนิดหน่อยนะครับผม let's go เรียบร้อย อันนี้คือเหตุผลของคนขี้เกียจทำภารกิจนะครับผมยัด UC ไปเลย ง่ายๆ เรียบร้อย วู้ เครื่องบินลายสวยมากเลยอะ เจ๋ง โอเค เรียบร้อย ตันแล้ว ได้มา2ชุดมั้ง แล้วก็ถ้าเราแบบว่า RP เต็ม100แล้วเนี่ย มันจะมี RP ตรงเนี้ย RP ตรงภารกิจให้เราเก็บอะเราสามารถเอาไปแลกได้นะ เนี่ย ดูดิ มันจะมีแลก นี่ เหมือนเอาชุดเก่ามาใส่ อันนี้เป็น skin รถ ใครที่ยังไม่ได้ก็คือแบบก็มาเปิดกล่องนี้ได้ มีอะไรอีก นี่ไง ของซีซั่นไหนไม่รู้แล้วอะเป็น RP 100เหมือนกันนะชุดเนี้ยคิดว่าจะเปิดเอาอยู่ เดี๋ยวต้องเก็บภารกิจก่อน ใช่ใช่ แล้วก็มีชุดนี้ ใช้ RP เหมือนกัน 4,800 ทำภารกิจแล้วเก็บแล้วก็มาแลกนะครับผมแล้วก็มีหมวกอีก ต้องเอาต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะครับ RP 100นี่ สไตล์นินจากระเป๋าด้วย เดี๋ยว กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอยู่นี่ นี่สไตล์นินจา นินจาเลยนินจาเลย คือมันก็โอเคนะทุกคน น่าจะแอบไปเนียนๆนะแบบหลบอยู่หลังหินนี่น่าจะแบบคนแบบมองหาไม่เจอ <laughs> ชุดมันเนียนมาก มันเท่นะแต่ว่ามันไม่เด่นแค่นั้นแหละ มีชุดไหนอีกเดี๋ยวไปดู นี่เกาะเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง มีเซตมันด้วยนะ นี่ปะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวอันนี้โอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะคิดว่าชุดเนี้ยสวยนะ เหมือนแบบ กระสุนจะยิงไม่เข้าอ่ะบอกเลย <laughs> ใส่แล้วแบบกระสุนยิงไม่เข้าอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ขอจบคลิปเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับผม Richman Shop นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเผื่อใครต้นเกมแบบเผื่อกอข้ามไง ก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยว ชุด RP 100เดี๋ยวคิมจะใส่เล่นในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบายทุกคน